ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหาเรื่องการฝึกอ่านภาษาเขมรในส่วนเมรีน เจ็ดสิบแปดนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วเราค่อยมาดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวขยายจอนิดหนึ่ง กุมาเจย ចាញ់បោកសេដ្ឋីថ្ងៃមួយ កុមារជ័យបានរត់លេងក្បែរផ្ទះ សេដ្ឋីនៅលើផ្ទះប្រពន្ធសេដ្ឋីកំពុងត្បាញ ពេលនោះត្រល់មួយ ជ្រុះ មកក្រោមផ្ទះ ប្រពន្ធសេដ្ឋីឃើញកុមារជ័យក៏ហៅអាជ័យ ឬត្រល់អោយអ៊ំបន្តិច អ៊ំអោយអ្វីខ្ញុំកុមារជ័យសួរ អ៊ំអោយអំបុក តើអ៊ំអោយច្រើនឬតិច ច្រើន កុមារជ័យឮថាច្រើនត្រេកអរណាស់ ក៏ស្ទុះទៅរើត្រល់ ជូនប្រពន្ធសេដ្ឋីភ្លាម ប្រពន្ធសេដ្ឋីបានយកអំបុក មួយកញ្ជឺមកអោយកុមារជ័យ ទេតិចណាស់អ៊ំកុមារជ័យស្រែកយំហើយរាដៃពុំព្រមយក សេដ្ឋីឮកុមារជ័យយំក៏ចេញមកសួររឿងហេតុ ប្រពន្ធគាត់បានប្រាប់សព្វគ្រប់ សេដ្ឋីអេះក្បាល គិតយកចង្អេរមួយ មកហើយក៏លើកមកហើយក៏លើកកញ្ជើអំបុកចាក់រយលើចង្អេរទល់តែពេញ ตรงนี้ต้องใส่ បតក់មួយด้วยนะครับ ទើបយកទៅអោយកុមារជ័យកុមារជ័យឃើញអំបុកពេញចង្អេរ ក៏ព្រមទទួលយកទៅ វេលាយប់ឡើងកុមារជ័យត្រិះរិះ ទើបគិតដឹងថា អញចាញ់បោកសេដ្ឋីតែទេតើ ที่มาดูความหมายนะครับ เรื่องเพลงขแมก็คือ เรื่องเพลงก็คืออ่า เป็นเรื่องของโบราณนะครับ เรื่องโบราณเขมร กุมารเจยนะกุมารเจย มันก็จะมีนิทานโบราณซึ่งกุมารเจยพวกนี้มันก็จะเหมือนกับศรีธนญชัยของไทยนะครับก็คือเป็นเรื่องของเด็ก ที่ฉลาดเด็กเจ้าปัญหาหรือเด็กรู้จักมีไหวพริบแก้ไขเรื่องต่างๆนะครับ จันบอกเศรษฐีอันนี้คือจันบอกก็คือเสียรู้หรือว่า เสียเปรียบนะครับ เศรษฐีก็คือเศรษฐีนะครับ ทงไงมวยวันหนึ่งกุมารเจยนะครับกุมารชัยนะครับบ้านรถเลง ได้วิ่งเล่นนะครับกระแบปเตียเศรษฐีข้างบ้านเศรษฐี แนวลือเตียอยู่บนบ้านประปนเศรษฐีกำปุงตะบาย เมียเศรษฐีกำลัง ทอผ้าเปลนุขณะนั้น ตรอลมุ้ยจรุหมกรอมเตีย กระสวยอันหนึ่งนะครับนี่กระสวย ทอผ้านะอันหนึ่งจรุโมกรอมเตียก็คือตกมาใต้ถุนบ้านประปนเศรษฐีเคยกุมารเจยก็เห่า เมียเศรษฐีเห็นกุมารชัยนะครับก็ก็เรียกนะครับ อาเจยไอ้ชัยนะครับอันนี้ก็เป็นการเรียกเด็กๆนะครับก็ไม่ไม่ถือว่ามัน ไม่สุภาพแต่อย่างใดเนาะเราเรียกเด็กว่าอานะไอ้ นะครับ หรือตรอลอ่อยขยม หรือตรอลอ่อยอมบันได เก็บกระสวยให้ป้านิดหน่อยหน่อยสินะครับ อมออยเอาไว้ขยม ป้าให้อะไรฉันหรือป้าให้อะไรผมนะครับกุมารใจซัว กุมารชัยถามนะครับอมออยอมบกป้าป้าให้ข้าวเม่า แต่อมออยเจริญหรือเต็ก แล้วป้าให้ มากหรือน้อยนะครับเจริญให้มากให้เยอะ กุมารใจลือไทยเจริญ กุมารกุมารชัยได้ยินว่าเยอะเตรออนะดีใจมากก็สตุตรือตรอล ก็พุ่งไปหยิบกระสวยจูนประปนเศรษฐีเพลียม ส่งให้เมียเศรษฐีทันทีนะครับประปนเศรษฐีเมียเศรษฐีบานโยอมบกมวยกันจือ ก็ได้เอาข้าวเม่าหนึ่งกระหนึ่งกระเชอนะครับมอยกุมารเจย มาให้กุมารชัยนะครับ อมบกอันนี้คืออมบกมวยกันจือใช่ไหมครับ เตเตนะอม กุมารชัยก็บอกว่า โอ้ไม่ไม่หรอก น้อยมากเลยป้านะครับ กุมารเจยกุมารเจยเสรยุมกุมารชัย ร้องให้นะครับเฮ้ยเรียใดนี่คือการเรียใดคือโบกมือไม่เอานะครับปุ่มโปรมโยมไม่ไม่ยอมรับนะครับ เศรษฐีลือกุมารเจยยุ่มนะครับเศรษฐีได้ยินกุมารชัยร้องก็ใจโมซัวเรื่องเหตุ ก็ออกมาถามเรื่องราวเหตุการณ์นะครับ ประปวนเกิดบานปราบสับกรุป เมีย เมียของเศรษฐีหรือเมียเขาก็ได้บอกเรื่องทุกอย่างนะครับเศรษฐีเอกบาลนะครับเศรษฐีเกาหัวนะครับ เกิดโยจังเอ็นมุย แกก็เอา กระด้งอันหนึ่งนะครับ โมนะครับมาแล้วก็เฮ้ยก็เลือกกันจืออมบกแล้วก็ยก กระเชอที่ใส่ ข้าวเม่าจะโรยลือจงเอเตลแต่ปิงนะครับ เทใส่เข้าไปใน กระด้งนะครับจนเต็มพอดีนะครับเติบโยกตัวออยกุมาเจยแล้วก็เอาไปให้กุมารชัยนะครับ กุมารชัยเคยอมบกไปจงเอ กุมารชัยเห็นว่า ข้าวเม่ามันเต็มอยู่ในกระด้งนะครับก็โปรมตะตูลโยกโตนะครับก็ยอมรับ ไอ้ เลยเลยยอมรับไอ้ข้าวเม่าจำนวนนั้นไปนะครับ วิเลียยุบเลิงในเวลากลางคืนนะครับกุมาร กุมาเจย กุมาใจนะตริริ ก็ กุมาใจก็ได้ตริริก็คือ มีดำริหรือมีความคิดนะครับ ตึ๊บ ตริริกึดนะตริริกึดก็คืออันนี้มันเป็นคำเดียวกันคือมัน มีดำริมีความคิดนะครับเติบดึงทาจึงได้รู้ว่า อันเจงบอกเศรษฐีเตเตอนะครับ จริงๆเนื้อหาสำคัญมันอยู่ที่ไอเจนบอกเศรษฐีนะครับคือ ฉันฉันเนี่ยเสียรู้เศรษฐีตีเตอร์ก็ มันเป็นแค่คำสร้อยเฉยๆนะครับมันอาจจะไม่ได้แปลแต่ว่ามันก็มีความหมายว่า แล้วซะแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือฉันเสียรู้เศรษฐีนะคือไปยอมรับเอาไอ้ เอาไอ้ข้าวเม่าที่ในกระในกระด้งซึ่งปริมาณมันน้อยกว่า ข้าวเม่าเต็มกระเชอนะเพราะว่าเทใส่กระด้งแล้วมันก็เหลือ มันก็ยังเหลือในกระเชออีกแต่ว่าความคิดแบบเด็กๆก็คือเห็นว่ามันกว้าง ก็เลยคิดว่ามันเยอะกว่า ที่อยู่ในกระเชอนะก็เลยยอมรับแต่โดยดีอันนี้ก็คือเสียรู้ คนแก่หรือคนมีประสบการณ์ไปนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។